เรามาดูวิธีการใส่ระดับหรือใส่คะแนนนะคะ อันนี้คือมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติที่ศูนย์เด็กเล็กได้รับคำสั่งจากกรมให้นำมาใช้ในปีการศึกษา สองห้าหกสอง นะคะ อ่ะ เราเลื่อนมาดูนะคะ หลายๆคนเข้าใจว่าต้องแต่งตั้งกรรมการเรียบร้อย ประเมินด้วยมือให้เรียบร้อย ได้คะแนนแล้ว แล้วค่อยเอาคะแนนมากรอกใช่ไหมคะ ก็เลยยังรอคะแนนอยู่เนาะ ถามว่าที่ที่คิดแบบนั้นผิดไหม มันไม่ผิดนะคะ มันไม่ผิด แต่แสดงว่าต้องทางศูนย์ต้องเผื่อเวลานะ ต้องรีบทำให้รีบได้ระดับนะ จะได้นำมากรอกนะคะ แต่ถ้าชักช้าอยู่ก็จะไม่ทันระบบปิดนะคะ อ่ะ เรามาดูตั้งแต่ข้อแรกเลยนะคะ แบบนี้นะคะ หลักการมันเชื่อมโยงกับในระบบนะ ตอนนี้ถ้าเราไปทำในระบบเนี่ย เราเข้าไปปุ๊บมันคือ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง อ่ะ แล้วใน หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง มันก็จะแตกเป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง อีกทีหนึ่ง มี หนึ่ง สี่ตัว เห็นไหมคะ หลักการอยากรู้อะว่าเราควรจะได้คะแนนเท่าไหร่ อ่ะ ดูง่ายๆนะคะ จริงๆเขาอธิบายชัดนะ ข้อหนึ่งเขาถามว่ามีการจัดทำแผนไหม ความหมายคือศูนย์เด็กเล็กมีแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาไหมคะ มี แต่ถ้าท่านผ่านแค่ข้อเดียวนะคะ ท่านก็ยังไม่ได้คะแนนนะ แต่ถ้าท่านมีแผนแล้ว ท่านนำโครงการในแผนนั้นไปดำเนินการ ท่านก็คือผ่านข้อหนึ่งกับข้อสอง ท่านก็จะได้หนึ่งคะแนนนะคะ แต่ถ้าเกิดท่านมีการประเมินนะคะ เช่นเราทำโครงการอะไร แล้วก็มีแบบสอบถามความพึงพอใจ มีการประเมินโครงการกิจกรรมนะคะ แล้วก็มีคณะกรรมการประชุมติดตามการนำแผนไปสู่การปฏิบัติด้วยนะคะ ผ่านสาม ทำ ทำสามอย่างนี้ ท่านก็จะได้ระดับดีนะคะ ได้สองคะแนน แต่ถ้าเกิดอยากได้ระดับดีมากนะคะ ก็คือต้องมีการปรับปรุงโครงการด้วยเขียนข้อเสนอแนะไว้ว่าโครงการนี้ปีหน้าเราควรปรับปรุงอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีการนำแผนนั้นมาปรับนะคะ เขาเรียกว่าเรามีแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาแล้ว เมื่อสิ้นปีนะคะ เราก็มาปรับปรุงทำแผนปีการศึกษาในปีถัดไป โดยสรุปว่าปีที่ผ่านมาเราทำโครงการไปกี่โครงการ ประสบผลสำเร็จกี่โครงการ ไม่ประสบผลสำเร็จกี่โครงการ ในแต่ละโครงการนั้นควรปรับปรุงอะไรบ้าง ประมาณนี้ค่ะ ถ้าท่านทำครบสี่ข้อ ท่านก็ได้ระดับดีมากก็คือได้สามคะแนนนะคะ อันนี้ตั้งคณะกรรมการแล้วก็เริ่มเก็บหลักฐานตามนี้ได้เลยนะคะ บางคนถามว่าต้องมีเป็นแฟ้มไหม ไม่จำเป็นค่ะ แผนจริงอยู่ไหนคะ เขียน หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง สี่ตัวเนี่ย ติดไว้บนปกของแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาได้เลย ไม่ต้องถ่ายเอกสารละ ต่อมาโครงการแต่ละโครงการท่านเก็บไว้ในรูปแบบไหน เป็นรูปเล่มหรืออยู่ในแฟ้มคะ อ่าให้ท่านเขียน หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง นะคะ ติดไว้หน้าแฟ้มโครงการหรือว่ารูปเล่มรายงานโครงการก็ได้แล้วนะคะ เวลาประเมินจริงหยิบเล่มจริงมาให้ดูนะคะ อ่าทีนี้ผลการประเมินการดำเนินการก็แบบสำรวจแบบสอบถาม แบบสัมภาษณ์โครงการกิจกรรมของเรานะคะ รายงานประชุมคณะกรรมการเราตั้งแต่เห็นชอบแผนนะคะ แล้วก็คณะกรรมการที่ชุดที่ติดตามแผนนะคะนะคะคนละชุดนะ ชุดที่เห็นชอบแผนคือคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ชุดที่ติดตามนั่นคืออีกคณะหนึ่งนะอ่า รายงานประชุมตัวนี้นะคะ ก็เป็นหลักฐาน หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม นะคะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ อ่ามีการแบบนำแผนเนี่ยมาปรับปรุงจริง มีข้อเสนอแนะแก้ไขในปีถัดไปอย่างไรบ้าง หลักฐานก็ไม่พ้นตัวรายงานประชุมหรือว่า แบบให้ความคิดเห็นหรือว่าเป็นรายงานนะคะ ที่เกี่ยวกับการทำแผนแล้วก็แนวทางที่เราจะทำว่าปีถัดไปเรามีโครงการกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ บางโครงการอาจจะมีการปรับเพิ่มงบลดงบประมาณ บางโครงการอาจจะมีการแบบปรับเปลี่ยนระยะเวลาจัดเช้าขึ้นหรือช้าลงเพื่อให้สะดวกกับทางคนที่มาร่วมกิจกรรมนะคะ อันนี้คือการหาแบบนี้เราจะรู้แล้วว่าเราได้ระดับไหนนะคะอ่าจบก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูในระบบนะคะ